ได้ โอ้ยละนอ ลาเอ้ย แม่นว่าเดินนางแม่นว่าเดินนางคอยตาเบิงเบิงหมอลำดีกันเบิงโกติกาเบิงเน้นเบิงพระบ่องค์ใดศิลาปาลืมมีดลืมคองกันผิดทำนองดอกวินัยวีนวงผิดทำนองดอกวินัยวีนวงบ่องค์ใดสีดวงเห็นแจ้งเสียงธรรมเบิ่งหมอลำเบิ่งโยเบิ่งยอนเบิ่งตอนขอร้องทำนองดีบ่บ่หมอแม่ผู้ไปสิหูบ่การทางเบิ่งบ้านฟังบอนตอนเด็กเส้นศึกหมอลำนำกันทำแก่แต่จนเกียงเถียงกันจนไงแมนผู้ใดสีใดยามแก่เลยผ่านทางไฟกับหมอลำแม่หินแต่สะได้เอกกับตามาใส่ดอน้ำกุมน้ำน้ำหนอมอเหลือตุ่มมันแม่แห่งแก่แห่งน้อยคนผู้ควรยางเทียบรวมฟอนเอ็นคือหงบางทรงคือคนกะแม่คนในซองจริงไหมหน่อมาคือคำเขาว่าผู้ใดหนอว่าอาจาบอกบ่ควรหรือหากล้วนมีส่วนเขาจ่าหรือหากล้วนมีส่วนเขาจ่าแม่นเจ้าหาจักแดดมาขาแทงหูคนคนใดว่าคันมีบุญเดหาสงาสาคนไปพอก่อนยอบ่มันย่อเบิดละบ่นะสูบ่มันย่อเบิดละบ่นะสูให้เขาถูกเขาจะมาสัมหำเป็นน้องของทางแต่บ่หอยไงยังอีบ่มันสุกไก่บีจนหิมเบียวแต่เหิงจนหิมเบียวแต่เหิง สูละว่า